ท่านผู้ชมครับ เราไปดูการทำข้าวแคบกันของแท้และดั้งเดิม ที่เป็นข้าวแคบธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราจะเอามาทำอาหาร ที่ในครัวของเราดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำน้ำยำก่อน น้ำยำ ก็ง่าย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 นะครับท่านผู้ชมก็เอา น้ำพริกเผา ของอร่อยดีเนี่ย นะครับ มาใส่ในนี้แล้วก็ เติมด้วย น้ำส้มสายชูนะครับ มันหวานไม่พออ่ะเพราะว่าน้ำยำเนี่ยมันสามรสใช่ไหมเปรี้ยวเค็มหวานผมก็เลยต้องขอใส่น้ำตาลอีกนิดนึง แล้วก็ความเค็มนะครับ ก็เอาน้ำปลาใส่เข้าไปในนี้สามรส ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วใช่ไหมเขาเขาเก็บไว้ในใบตองอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ พันไว้ก่อนแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมจะกินเดี๋ยวนั้นเลยนะครับแล้วผสมแล้วก็ห่อแล้วก็กินเดี๋ยวนั้นเลยต้องทิ้งไว้ให้มันแบบว่าความชื้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในไอ้ข้าวแคบก่อนแล้วถึงจะกินได้อ้าวหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็เอาหมี่เนี่ยที่ลวกเส้นหมี่ที่ลวกแล้วนะครับนะครับ ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ มีถั่วงอก ที่ลวกแล้ว นะครับแล้ว เป็ด เห็นไหมเอาเป็ดใส่เข้าไปในนี้ แล้วผมก็ใส่ ทั้งชาย นะครับแล้วก็ถั่ว แล้วก็ต้องเผ็ดนิดนึงนะเพราะ McDang มันกินเผ็ด นี่เขาเรียกว่านิดเดียวแล้วก็เอาน้ำ ยำเนี่ย ราดลงไป เอาแล้วนะครับ ข้าวแคบ ไว้ตรงนี้เอาผักมาสักใบหนึ่งนะครับเอาวางไว้แล้วท่านผู้ชมก็เอา เอานี่ใส่เข้าไปในนี้ จำได้ไหมที่ที่พี่แก ม้วนน่ะเวลาแกม้วนน่ะแกบอกให้ให้ทำอย่างนี้ นะแล้วเสร็จแล้วก็ให้เอาบิดก้น แล้วก็ม้วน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  ผมก็เลยทำเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาต วางไว้บนนี้ก่อน เนาะ แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมทิ้งไว้ก่อนนะแล้วม้วนเนี่ย นี่ แล้วนี่มันนุ่มแล้ว เห็นปะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะ ได้สูตรนี้ก็เข้าไปใน Facebook ของผมนะครับ ที่ Chef McDang นะครับ